เรื่องเล่าของ สุสานที่หายไป อาถรรพ์แห่งเกาะโอะคิโนะชิมะ การค้นพบและการเติบโตของเกาะ เกาะโอะคิโนะชิมะ เป็นเกาะเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในทะเลที่ห่างไกลจากชายฝั่งของญี่ปุ่น โดยมันเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดฟุกุโอกะ ที่อยู่ทางภาคตะวันตกของญี่ปุ่น หากมองจากแผนที่ เกาะนี้เป็นเกาะที่ไม่มีประชากรอาศัยอยู่ และมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและเต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับ ที่เชื่อมโยงกับความเชื่อทางศาสนาในยุคโบราณของญี่ปุ่น ในสมัยโบราณ เกาะนี้ถือเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเข้าใกล้ แม้แต่การเดินทางไปที่เกาะ ก็ต้องผ่านการอนุญาตจากเจ้าเมือง หรือศาลเจ้าท้องถิ่นเท่านั้น ซึ่งอาจเป็นเรื่องปกติในยุคนั้น แต่ก็มักจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความหายไปของผู้คนจากเกาะนี้ทุกๆปี หรือบางครั้งก็เกิดการหายไปของกลุ่มคน ที่มาที่เกาะด้วยเหตุผลที่ไม่ทราบแน่ชัด เรื่องราวที่ทำให้เกาะโอะคิโนะชิมะ กลายเป็นที่สนใจอย่างมากในยุคหลังๆ คือ การค้นพบสุสานโบราณที่มีความเชื่อมโยงกับศาสนา และพิธีกรรมทางศาสนาชั้นสูง ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 นักโบราณคดีจากทั้งในประเทศญี่ปุ่นและต่างประเทศ เริ่มให้ความสนใจเกาะนี้มากขึ้น หลังจากการสำรวจ บางจุดพบร่องรอยของสุสานโบราณ ที่ดูเหมือนจะมีอายุหลายพันปี ซึ่งเป็นศพของมนุษย์ที่ถูกฝังไว้พร้อมด้วยเครื่องประดับต่างๆ รวมทั้งเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์ที่อาจเป็นสัญลักษณ์ของศาสนา หรือพิธีกรรมที่ซับซ้อน แต่สิ่งที่ทำให้สุสานเหล่านี้กลายเป็นเรื่องลี้ลับคือ ไม่เคยมีการพบว่า มีใครที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในพื้นที่นี้อย่างสมบูรณ์ ในอดีตเกาะนี้มีความเชื่อว่า เป็นที่ห้ามที่ผู้คนไม่ควรเข้าใกล้ หากใครฝ่าฝืนจะพบกับภัยพิบัติหรือความตาย การสำรวจในปี 1910 พบว่า มีการฝังศพของผู้หญิงและเด็กในบางจุด ซึ่งทำให้เกิดการคาดเดา เกี่ยวกับการนำผู้หญิงมาทำพิธีกรรมบางอย่างในช่วงเวลานั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป สุสานเหล่านี้กลับไม่ได้รับความสนใจจากนักโบราณคดี ในช่วงระยะเวลาหลายสิบปีจนกระทั่ง เกิดเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ ในปี 1945 เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองกำลังดำเนินไปอย่างหนักหน่วง มีกลุ่มทหารญี่ปุ่นเดินทางไปที่เกาะโอคิโนะชิมะ เพื่อทำการฝึกซ้อมและสำรวจพื้นที่ ในขณะที่ทหารกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่บนเกาะ มีการเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น ทหารบางคนรายงานว่า ได้เห็นสิ่งมีชีวิตประหลาดบนเกาะ ที่พวกเขาไม่สามารถอธิบายได้ บางคนกล่าวว่า พบเห็นรูปเงาของผู้หญิงที่ดูเหมือนจะกำลังร้องไห้ ซึ่งบางครั้ง พวกเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆมาแต่ไกลจากในป่า แม้ว่าจะเป็นเวลากลางวัน และไม่มีผู้คนอื่นๆบนเกาะเลย เหตุการณ์เหล่านี้เริ่มเกิดขึ้นบ่อยครั้ง จนมีทหารบางคนหายตัวไปโดยไม่มีร่องรอย ในบางครั้งทหารที่ออกไปค้นหา ก็กลับมาเล่าเรื่องราวที่ไม่สามารถอธิบายได้ บางคนเชื่อว่า เกิดเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการลึกลับของสุสานเกาะนี้ และสิ่งที่เคยมีการฝังไว้ในอดีต อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดการสูญหายเหล่านี้ เมื่อเวลาผ่านไป ประเด็นเกี่ยวกับเกาะโอคิโนะชิมะเริ่มได้รับความสนใจจากนักวิจัยหลายคน ในช่วงปี 1970 ได้มีการพยายามสำรวจเกาะอีกครั้ง แต่หลายคนยังคงระวังการเดินทางไปที่นี่ เนื่องจากความเชื่อเก่าๆที่เชื่อว่า เกาะนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และอาถรรพ์ การหายตัวไปของคนในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ยิ่งทำให้สถานที่แห่งนี้น่าสงสัยมากยิ่งขึ้น ทว่าในปี 1980 มีการพบหลักฐานใหม่ ที่สามารถชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นได้บ้าง แต่สิ่งที่พบในภายหลังก็คือ การสำรวจสุสานโบราณหลายแห่งบนเกาะกลับพบว่า มีการปิดปากหลุมศพ และถูกปกปิดไว้อย่างมิดชิด ซึ่งยิ่งทำให้เชื่อกันว่า เกาะนี้เป็นที่ที่ไม่ควรมีใครเข้ามาสัมผัส แม้ว่าในปัจจุบัน จะมีการสำรวจและค้นหาข้อมูลจากเกาะนี้มากขึ้น แต่ความลับของมันยังคงอยู่ ความหายไปของบุคคลในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ยังคงเป็นเรื่องที่ไม่สามารถไขคำตอบได้ และผู้คนจำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่า เกาะโอคิโนะชิมะคือสถานที่ที่เต็มไปด้วยอำนาจอาถรรพ์และสิ่งที่ไม่สามารถเข้าใจได้ ยังไม่มีการพิสูจน์แน่ชัดว่า เหตุการณ์เหล่านี้เกิดจากสาเหตุทางธรรมชาติ หรือความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมโบราณที่เกิดขึ้นในอดีตหรือไม่ แต่ในปัจจุบันหลายคนเชื่อว่า เกาะโอคิโนะชิมะ ยังคงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และลึกลับที่มีอาถรรพ์แฝงอยู่